รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ภูมิสมดุลเพื่อสุขภาพนำเสนอโดย แอปโก้ เจ้าของรางวัลผลประกอบการดีเด่น และ ซี อี โอ ดีเด่น สองปีซ้อน จากตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย
ธรรมชาติได้สร้างเม็ดเลือดขาวให้เรา สองหมื่น ล้านถึง ห้าหมื่นห้าพัน ล้านเม็ดให้มีหน้าที่ดูแลสุขภาพ เมื่อเม็ดเลือดขาวทำหน้าที่น้อยไป ร่างกายจะมีภูมิคุ้มกันน้อย ทำให้มีอาการผิดปกติ เช่น ติดเชื้อ เนื้องอก มะเร็ง เมื่อทำหน้าที่มากไป ร่างกายจะมีภูมิคุ้มกันมากเกิน ทำให้เกิดอาการเสื่อม และทำร้ายตัวเอง ดังนั้น เราจะมีสุขภาพที่ดี และปราศจากโรคทั้งหลายได้ ก็ด้วยการมีภูมิคุ้มกันที่สมดุล หรือมีภูมิสมดุล นักวิจัย Operation บิม ได้สกัดสารที่มีผลต่อการทำงานของเม็ดเลือดขาว จากมังคุด งาดำ ถั่วเหลือง ฝรั่ง และบัวบก แล้วใช้เสริมประสิทธิภาพกันเพื่อสร้างภูมิสมดุลในผู้มีอาการผิดปกติ กลับสู่สภาพปกติได้ตามธรรมชาติ การสร้างภูมิสมดุลเช่นนี้มีประสิทธิภาพสูง ปลอดภัยและไร้ผลข้างเคียง ถือเป็นมิติใหม่ของการดูแลสุขภาพ นักวิจัยมีความภาคภูมิใจ และปรารถนาที่จะสร้างให้วิทยาการนี้ เป็นมรดกของคนไทย ในการช่วยดูแลสุขภาพของมนุษยชาติตลอดไป
คือมันมีอยู่สองชนิดที่อาจจะทำให้สูญเสียการมองเห็นได้นะคะ เช่นน้ำวุ้นตาเสื่อมและจอประสาทตาเสื่อม มันจะเสื่อมโดยวิธีไหนก็คือว่าภาวะใดก็ตามที่บางส่วนของน้ำวุ้นตาเนี่ยมันขุ่นไป เราก็จะเห็นเหมือนมีเงาอะไรลอยไปลอยมา อาจจะมีลักษณะเป็นตะกอนบ้าง มีลักษณะเป็นเส้นใสๆเหมือนลูกน้ำบ้าง บางรายอาจจะเห็นเป็นจุดสีดำๆลอยไปลอยมาเหมือนมีอะไรติดอยู่ในตาอะไรอย่างนั้นนะคะ ทีนี้สำหรับจอประสาทตาเสื่อมเนี่ยเราจะแยกออกเป็นสองประเภท ประเภทแรกเป็นแบบประเภทที่เราเรียกว่าแห้งนะประเภทแห้งมันยังไม่มีการงอกของเส้นเลือดไม่มีเลือดไหลออกมานะคะแต่ว่าความสามารถในการมองเห็นก็จะลดลง อีกชนิดหนึ่งเป็นชนิดที่เราเรียกว่าชนิดเปียก ซึ่งอันนี้มันจะมีเส้นเลือด ที่ผิดปกติงอกอยู่ใต้จอประสาทตานะคะและเส้นเลือดพวกนี้มันจะเปราะง่าย เพราะฉะนั้นมันก็มีโอกาสที่จะแตกและมีเลือดไหลออกมา อันนี้ก็เป็นสาเหตุที่เขาเรียกว่าชนิดเปียก เพราะมันมีเลือดไหลออกมา
คุณผู้ชมท่านใดที่สนใจจะมาพบกับอาจารย์พิเชษฐ์และคุณหมอ สามารถมาได้ในวันจันทร์และวันพุธ เวลา สิบสี่นาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกา ที่ บิม Healthcare Center อาคาร เอ เอ Capital Center ชั้น สามสิบ ถนนรัชดาภิเษก แล้วก็ในวันเสาร์และวันอาทิตย์เวลา สิบสี่นาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกา ที่ห้างสรรพสินค้า เอสพลานาด รัชดาภิเษก ชั้น สาม สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่สายด่วน หนึ่งหนึ่งห้าสี่ นะคะ
ค่ะคุณผู้ชมคะขอเรียนเชิญคุณผู้ชมนะคะไปร่วมงานประชุมวิชาการวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งประเทศไทยนะคะครั้งที่ สี่สิบสอง ค่ะศาสตร์แห่งแผ่นดินสู่นวัตกรรมเพื่ออนาคตที่ยั่งยืนนะคะจะได้พบกับคณะนักวิจัย Operation บิม เสวนาวิชาการเรื่องจากห้องปฏิบัติการสู่ตลาดโลกจากงานวิจัยมังคุดสู่ภูมิสมดุลเพื่อสุขภาพนะคะในวันศุกร์ที่ สอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นี้นะคะ เวลา สิบนาฬิกาถึง สิบสองนาฬิกานะคะ ณ Centara Grand Central Plaza ลาดพร้าวนะคะ กรุงเทพค่ะ สามารถที่จะโทรมาสอบถาม เอ่อ หรือว่าสำรองที่นั่งได้นะคะ ที่หมายเลขสายด่วน หนึ่งหนึ่งห้าสี่ นะคะ หรือว่าโทร ศูนย์สอง หกสี่หก สี่แปดหนึ่งสอง ถึง หนึ่งสี่ นะคะสวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะกลับมาพบกับรายการภูมิสมดุลกันอีกแล้วนะคะวันนี้ปัญหาสุขภาพที่เราจะมาพูดคุยกันนะคะเป็นเรื่องของปัญหาของตานะคะที่เกิดจากความเสื่อมตอนนี้นะคะปลานั่งอยู่กับผู้เชี่ยวชาญทั้งสองท่านนะคะท่านแรกนะคะท่านศาสตราจารย์ดอกเตอร์พิเชษฐ์วิริยะจิตรานะคะหัวหน้านักวิจัย Operation บิม นะคะและรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์เภสัชกรหญิงอำไพปั้นทองนะคะหนึ่งในคณะนักวิจัย Operation บิม เช่นกันนะคะสวัสดีค่ะอาจารย์สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้าปาสวัสดีครับ
ค่ะก่อนอื่นต้องเรียนถามอาจารย์นะคะถึงปัญหาของตาที่เกิดจากความเสื่อมตามธรรมชาติค่ะอาจารย์ว่ามีปัญหาอะไรบ้างคะ
ค่ะก็มีค่อนข้างเยอะนะคะ ตัวอย่างเช่นน้ำวุ้นตาเสื่อมตาแห้งต้อหินต้อกระจกม่านตาอักเสบหรือจอประสาทตาเสื่อม
แล้วปัญหาพวกนี้ความร้ายแรงแตกต่างกันยังไงคะอาจารย์
คือมันมีอยู่สองชนิดที่อาจจะทำให้สูญเสียการมองเห็นได้นะคะเช่นน้ำวุ้นตาเสื่อมและจอประสาทตาเสื่อม นะคะถ้าจะพูดถึงสาเหตุก่อนตอนนี้นักภูมิคุ้มกันวิทยาเขาทราบมาแล้วว่า มันเกิดจากการที่เม็ดเลือดขาวซึ่งเป็นเม็ดเลือดที่อยู่ในระบบภูมิคุ้มกันนั่นแหละมันหลั่งสารที่ก่อให้เกิดการอักเสบหลายชนิดเลยนะคะอย่างเช่น interleukin วัน beta interleukin ตัวที่หก interleukin ตัวที่สิบเจ็ด ที เอ็น เอฟ อัลฟา แล้วก็อินเตอร์เฟอรอนแกมมานะคะถ้าเราจะยกตัวอย่างอันที่อาการค่อนข้างหนักหนาหน่อย ภาวะน้ำวุ้นตาเสื่อมเนี่ยนะคะน้ำวุ้นตาเสื่อมคืออะไร
ค่ะ ค่ะ
น้ำวุ้นตาเสื่อมนี่ก็เป็นสารใสๆคล้ายๆเจลที่อยู่บรรจุอยู่ภายในลูกตา
อืม
นะคะด้านหลัง
ค่ะ
น้ำวุ้นตาที่ทำหน้าที่เป็นตัวกลางให้แสงผ่านแล้วก็ทำหน้าที่ให้อาหารแก่จอประสาทตา
ค่ะ
แล้วก็เซลล์ผนังตาชั้นในนะคะ แล้วก็เป็นตัวพยุงให้ลูกตา คงรูปเป็นทรงกลมอยู่ได้มันจะเสื่อมโดยวิธีไหนก็คือว่าภาวะใดก็ตามที่บางส่วนของน้ำวุ้นตาเนี่ยมันขุ่นไปเราก็จะเห็นเหมือนมีเงาอะไรลอยไปลอยมาอาจจะมีลักษณะเป็นตะกอนบ้าง
อืม ค่ะ
มีลักษณะเป็นเส้นใสๆเหมือนลูกน้ำบ้างบางรายอาจจะเห็นเป็นจุดสีดำๆลอยไปลอยมาเหมือนมีอะไรติดอยู่ในตาอะไรอย่างนั้นนะคะก็มองไปที่ผนังที่เป็นสีขาว
ค่ะ อืมค่ะ
แล้วลองดูซิเราจะเห็นชัดนะคะโดยเฉพาะอันที่เป็นตะกอนหรือที่เป็น ลูกรูปลูกน้ำใสๆอะไรพวกนั้นแต่ถ้าเป็นจุดดำนี่เราจะเห็นเลยคือมองไปทางไหนเราก็จะมีจุดดำลอยไปลอยมาอยู่ตลอดเวลานะครับการใช้สายตาเยอะๆมันก็จะทำให้เสื่อมได้เหมือนกันนะคะ
ค่ะ อืมค่ะ
ก็ลองสังเกตตัวเองดูว่าเวลาบางทีเราดูจอคอมพิวเตอร์เยอะๆหรือใช้มือถือเล่นเกมอยู่ตลอดเวลา
ค่ะ
เราจะเริ่มรู้สึก แสบตาปวดตา
อืมปวดตาแล้วค่ะค่ะ
ค่ะ แต่อันนี้ไม่ได้บอกว่า น้ำวุ้นตาเสื่อมนะคะเพียงแต่ว่ามันเป็นอาการเริ่มแรกที่จะเกิดขึ้นแต่ถ้าเราไม่ได้ดูแลรักษาทิ้งไว้นานๆ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มันก็
มีโอกาส
อาจจะมีโอกาสนะคะ
อืม
คนที่อายุมากขึ้นเนี่ย ถ้าเป็นนานๆเราพบว่า น้ำวุ้นตาเนี่ยมันจะเริ่มหดตัว เป็นจุดอันนี้ทำให้เรา มองเห็นเป็นตะกอนหรือเป็นจุดอะไรพวกนี้นะคะพอมันหดตัวมากขึ้นเนี่ยมันจะแยกออกจากจอประสาทตา
อืม
นะทีนี้ ถ้ามันดึงนานๆเข้ามันก็จะรั้งจอประสาทตาออกมาด้วย นะเพราะฉะนั้นการเห็นภาพมันก็จะ
อืมค่ะ ผิดเพี้ยนไปแล้วคะ
ผิดเพี้ยนไปแล้วถ้ามันดึงออกมากๆหลอดเลือดที่เลี้ยงอยู่ที่จอประสาทตาก็อาจจะฉีกขาด
ค่ะ
มีเลือดออกมานะคะอันนี้ก็จะทำให้การมองเห็นเสียไปถ้าเราทิ้งไว้เลยไม่ไม่มีการดูแลรักษามันดึงเอาจอประสาทตาออกมาหมดเราก็จะมองไม่เห็น
อืม สูญเสียการมองเห็นเลยอะค่ะโอ้โฮ
ค่ะ
ต่อไปก็คือเรื่องที่หนักกว่านั้นก็คือจอประสาทตาเสื่อมอะค่ะ
ค่ะ จอประสาทตาเสื่อมนะคะ ซึ่งอันนี้ก็เป็นไปตามอายุนะคะถ้าเราดูชื่อภาษาอังกฤษเขาจะบอกเลย
ค่ะ
age related macular degeneration macular ก็คือจุดที่อยู่กลางจอประสาทตาเป็นจุดรับภาพนะคะอันนี้ก็เกิดจากการที่ร่าง ในบริเวณตาเนี่ยมีการสร้างสารสีเหลืองที่ประกอบด้วยไขมันและโปรตีนถ้ามีมากแล้วก็เป็นวงกว้างมากขึ้นก็จะทำให้มองเห็นภาพไม่ชัด และเมื่อมีการรวมตัวของสารพวกนี้มากขึ้นจอประสาทตาก็จะเสื่อมมากขึ้น
ค่ะ
ตามไปด้วยนะฮะ ทีนี้สำหรับจอประสาทตาเสื่อมเนี่ยเราจะแยกออกเป็นสองประเภท ประเภทแรกเป็นแบบประเภทที่เราเรียกว่าแห้งนะประเภทแห้งมันยังไม่มีการงอกของเส้นเลือดไม่มีเลือดไหลออกมานะคะแต่ว่าความสามารถในการมองเห็นก็จะลดลง โดยเฉพาะเวลาเรามองภาพที่เป็นตารางตาข่ายเนี่ยนะคะ
ค่ะ
เราจะเห็นว่าตรงกลางเนี่ยภาพจะบิดเบี้ยวหรือมืดดำอยู่ตรงกลางนะคะ อีกชนิดหนึ่งเป็นชนิดที่เราเรียกว่าชนิดเปียก ซึ่งอันนี้มันจะมีเส้นเลือด ที่ผิดปกติงอกอยู่ใต้จอประสาทตานะคะและเส้นเลือดพวกนี้มันจะเปราะง่าย เพราะฉะนั้นมันก็มีโอกาสที่จะแตกและมีเลือดไหลออกมา อันนี้ก็เป็นสาเหตุที่เขาเรียกว่าชนิดเปียก เพราะมันมีเลือดไหลออกมา
ค่ะ
ซึ่งการมองเห็นเนี่ยเราจะเห็นว่า ตรงกลางอ่ะเราจะมองมันมืดไป
อืม
นะคะแล้วก็ถ้าทิ้งไว้นานๆมันก็จะมืดขยายออกไปเรื่อยๆอ่าแล้วก็อ่าแล้วก็สามารถทำให้ตาบอดได้นะคะ
ก็คือจะเริ่มมองไม่เห็นแล้วใช่ไหมคะ
ซึ่ง โดยปัจจุบันเนี่ยนะคะวิธีการรักษาจอประสาทตาเสื่อม เขาก็จะฉีดยาต้าน ที เอ็น เอฟ อัลฟา เข้าไป คือสาเหตุเนี่ยมันมาจากสารที่ก่อการอักเสบหลายตัวนะคะ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็น ที เอ็น เอฟ อัลฟา อินเตอร์ลูคินตัวที่หก ตัวที่สิบเจ็ด หรือ ตัวที่หนึ่งนะรวมทั้งอินเตอร์เฟอรอนแกมมานะคะมันจะรวมๆกันอยู่ แต่ว่าเวลารักษาเขาจะใช้ ยาต้าน ที เอ็น เอฟ อัลฟา เพราะตัวนี้มันอาจจะ
รุนแรงที่สุด
แรงที่สุดก็ได้นะฮะ แล้วการฉีดเนี่ยเป็นการฉีดเข้าภายในลูกตาโดยตรงนะฮะซึ่งก็ ราคาก็ค่อนข้างแพง
ค่ะ
แล้วก็พบว่าฉีดเข็มเดียวก็อาจจะยังไม่หาย
ครับผม
ไม่อยู่อ๋อ
อ่า
ก็เคยพบคนที่ฉีดมั้งสิบครั้ง
ค่ะ
แล้วก็ยังต้องฉีดต่อนะซึ่งเขาก็กลัวมากว่าในที่สุดมันอาจจะมีปัญหาผลข้างเคียงตามมาหรือเปล่าครับ
อ๋อ อืมค่ะ
แต่ยังไงก็ตามในปัจจุบันเนี่ย นักวิทยาศาสตร์เขาพบว่ามันมี สารไซโตไคน์ชนิดหนึ่งที่หลั่งออกมาก็คืออินเตอร์ลูคินตัวที่สิบแปดเขาพบว่ามันสามารถ ป้องกัน
ครับ
รักษาอาจารย์จอประสาทตาเสื่อมได้ทั้งชนิดแห้งและชนิดเปียก มันก็จะช่วยให้ ป้องกัน ไม่ให้เกิดการตาบอดขึ้นมาได้
ครับ
แต่ก็คือเป็นวิธีด้วยการฉีด
ตอนนี้เขาพัฒนาแล้วนะคะเดิมทีฉีดเข้าโดยตรงที่ลูกตาเหมือนกัน
เดิมที
แต่ตอนนี้เขาพัฒนาเป็นฉีดเข้าเส้นเลือดดำแล้ว
ค่ะ อ๋อค่ะ
ซึ่งถ้าจะถามถึงราคามันก็แพงเหมือนกันค่ะ
แพงมากใช่ไหมคะอืม
ไอ้ตรงที่เขาเปลี่ยนจากวิธีการฉีดเข้าตาแล้วก็มาฉีดเข้าเส้นแล้วก็พบว่าสามารถทำหน้าที่ ดูแลอาการผิดปกติได้ แบบเดียวกับฉีดเข้าตาก็เป็นวิวัฒนาการแน่นอน
ค่ะ
คนเราเคยต้องไปฉีดยาเข้าตาตอนนี้ไม่ต้องแล้วฉีดเข้าเส้นก็ทำหน้าที่เหมือนกันทุกคนย่อมจะเห็นว่ามันมีสุนทรียภาพมากกว่าเยอะเลยนะ
ค่ะ อืมค่ะ
ไอร์แลนด์เนี่ยเขาประกาศผลความสำเร็จในปีสองพันสิบสี่ก็คือสองปีที่แล้ว
ค่ะ
เราก็มีสูตรต่างๆเนี่ยเราสามารถลดความเสื่อมเหล่านี้ได้คือการลดสารที่เม็ดเลือดขาวหลั่งออกมามากเกินไปได้ โดยการให้ทดลองใช้ สิบห้า วันเท่านั้นเอง
คุณผู้ชมท่านใดที่สนใจจะมาพบกับอาจารย์พิเชษฐ์และคุณหมอ สามารถมาได้ในวันจันทร์และวันพุธ เวลา สิบสี่นาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกา ที่ บิม Health Center อาคาร เอ เอ Capital Center ชั้น สามสิบ ถนนรัชดาภิเษก แล้วก็ในวันเสาร์และวันอาทิตย์เวลา สิบสี่นาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกา ที่ห้างสรรพสินค้า เอสพลานาด รัชดาภิเษก ชั้น สาม สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่สายด่วน หนึ่งหนึ่งห้าสี่ นะคะ
ขอเรียนเชิญคุณผู้ชมนะคะ ไปร่วมงานประชุมวิชาการวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งประเทศไทยนะคะ ครั้งที่ สี่สิบสอง ค่ะ ศาสตร์แห่งแผ่นดินสู่นวัตกรรมเพื่ออนาคตที่ยั่งยืนนะคะ จะได้พบกับคณะนักวิจัย Operation บิม เสวนาวิชาการเรื่องจากห้องปฏิบัติการสู่ตลาดโลก จากงานวิจัยมังคุดสู่ภูมิสมดุลเพื่อสุขภาพนะคะ ในวันศุกร์ที่ สอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นี้นะคะ เวลา สิบนาฬิกาถึง สิบสองนาฬิกานะคะ ณ Centara Grand Central Plaza ลาดพร้าวนะคะ กรุงเทพค่ะ สามารถที่จะโทรมาสอบถาม เอ่อ หรือว่าสำรองที่นั่งได้นะคะ ที่หมายเลขสายด่วน หนึ่งหนึ่งห้าสี่ นะคะ หรือว่าโทร ศูนย์สอง หกสี่หก สี่แปดหนึ่งสอง ถึง หนึ่งสี่ นะคะ
หลังจากที่ทำงานเกี่ยวกับการดูแลสุขภาพร่างกายโดยการปรับภูมิคุ้มกันในร่างกายให้สมดุล แล้วเราก็บอกว่าภูมิคุ้มกันในร่างกายเมื่อเราสมดุลแล้วมันจะไม่เป็นปัญหาอะไรเลย เมื่อกี้อาจารย์นำไพพูดถึงว่าปัญหาตาทั้งหลายแหล่เนี่ยก็เกิดขึ้นจากที่เม็ดเลือดขาวหลั่งสารซึ่งทำให้เกิดความเสื่อมมากเกินไปคือเกิดภาวะไม่สมดุล สารห้าหกตัวที่อาจารย์พูดถึงนะฮะก็เป็นสารซึ่งทำให้เกิดอาการเสื่อมแล้วก็เกิดการเสื่อมปุ๊บมันก็จะทำให้เกิดปัญหาของสายตานะครับ
ค่ะ
เราก็มีสูตรต่างๆเนี่ยเราสามารถลดความเสื่อมเหล่านี้ได้คือการลดสารที่เม็ดเลือดขาวหลั่งออกมามากเกินไปได้แล้วเราก็พบว่าสามารถที่จะลดสารที่มีปัญหาที่อาจารย์อภัยพูดถึงนะครับที่ลูกศรชี้ตรงเนี้ยภายในสิบห้าวันนะฮะ interleukin เนี่ยตัวเนี้ยเหล่านี้มันลดหมดเลย
อืม ค่ะ
นะครับลดหมดเลยเพราะฉะนั้นเมื่อสารเหล่านี้ซึ่งเป็นต้นเหตุของความเสื่อมของดวงตามันลดลงไปจากการใช้แคปซูลที่เราทำอยู่ อันนี้เป็นการทดสอบในอาสาสมัครสิ่งที่จะทำให้ทดสอบเนี่ยก็ย่อมจะสามารถเพิ่มคุณภาพชีวิตของผู้ที่ใช้ผลิตภัณฑ์แล้วก็ถนอมดวงตาได้แน่นอนนะครับแล้วงานวิจัยของเราเกี่ยวกับมังคุดเนี่ยมันเริ่มตั้งแต่ สี่สิบ ปีที่แล้วเราทำงานต่อเนื่องมามากมายแล้วจนกระทั่งพบว่ามังคุดเนี่ยมันมีสารซึ่งสามารถปรับภูมิคุ้มกันให้ร่างกายได้แล้วเราก็พบว่าไอ้น้ำที่เราสามารถที่จะทำมันจากมังคุดเนี่ยก็สามารถที่จะมีประโยชน์มากมายเหลือเกินถ้าหากว่าเราควบคุมการผลิตให้มันดีแล้วเราพบว่าในนั้นอ่ะก็จะมีสารที่เป็นประโยชน์ที่เราสกัดมาจากเหมือนกันที่เรียกว่า จี เอ็ม วัน ในปริมาณที่มากพอสมควรนะครับเมื่อรู้เช่นนั้นแล้วเราก็พัฒนาน้ำมังคุดขึ้นมาและเราก็พบว่าอย่างนี้ครับ จากการใช้ สิบห้า วันในอาสาสมัครนะครับ เปรียบเทียบกับกินแคปกินน้ำนะเราก็จะพบว่ามีการ ลดลงของสารที่ทำให้เกิดความเสื่อมนะก็คือ ปัญหาของดวงตานะฮะ
ค่ะ
ที่เมื่อกี้อาจารย์นำไปพูดถึงชัดเจนมากเลยนะครับ ทั้ง ห้า ตัวเลยมันลดมาทั้งห้าตัว ความเสื่อมของดวงตาไม่ว่าจะเกิดจากการหลั่งสารมากเกินไปของตัวไหนก็แล้วแต่
อืม ค่ะ
มันก็แก้ไขได้นะครับเพราะฉะนั้นเราก็สามารถถนอมดวงตาจากความเสื่อมได้นะครับ
อืม
แต่นอกจากนี้ครับเราก็พบว่านะฮะจากการที่เราให้นะต่อเนื่องกัน สิบห้า วัน เปรียบเทียบกับคนที่กินน้ำกินกินน้ำนะครับ มี interleukin สิบแปด เพิ่มขึ้นมา
อืม
เมื่อกี้จำได้ไหม
ตัวที่เราฉีดเข้าเส้นเลือดเหรอคะอาจารย์
ใช่ที่บอกว่าฉีดเข้าเส้นเนี่ยนะ
อ๋อค่ะ
ขณะนี้ เราสามารถ ดื่มน้ำมังคุดื
อ ม
ที่เราพัฒนาการผลิต ให้มีมาตรฐานทุกๆครั้งจะมีการสร้างสารเหล่านี้ขึ้นมาเพิ่มจากคนที่ไม่ได้กิน
อืม
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ตื่นเต้นมากนะครับ
ค่ะเพราะว่ากลายเป็นว่าเราไม่ต้องเจ็บตัวแล้ว ต้องฉีดอืม
ใช่ครับไม่ต้องฉีดครับ ขณะนี้ เรากินน้ำมังคุดแล้วก็ ถนอมสายตาแล้วยังป้องกัน จอประสาทตาเสื่อมชนิดเปียก
อืม
ทำให้ไม่เกิดอาการตาบอดได้
แต่ต้องเป็นสูตรที่อาจารย์วิจัยเท่านั้นใช่ไหมคะไม่งั้นเดี๋ยวคนไปคั้นมังคุดกินอย่างนี้ไม่ได้นะคะค่ะ
ใช่ที่เราทำมาครับ แต่ว่ามันเป็นมันก็เป็นเช่นนี้เพราะงานวิจัยของเราเราจะคำนึงถึงเมื่อวิจัยแล้วต้องคำนึงถึงผู้บริโภคไม่ใช่คิดถึงแต่ผล
อืม อืม
ประกอบการ
ค่ะ
ว่ากำไรเท่าไหร่
อืม
สุขภาพของผู้บริโภคมาก่อนนะครับแล้วถ้าเราทำให้ผู้บริโภคมีความสบายใจอุตสาหกรรมมันก็ย่อมจะเกิดตามมานะครับ
อืม อืม ค่ะอาจารย์คะ แล้วนอกจากงานวิจัยอาจารย์ที่เป็นน้ำมังคุดที่ช่วยดูแลเรื่องของสุขภาพดวงตาแล้วเนี่ย ก็คือส่วนที่เป็นของแคปซูลล่ะคะอาจารย์
สำหรับแคปซูลเนี่ยเราก็จะเห็นว่ามันสามารถลดที่ลดสารที่ก่อให้เกิดการอักเสบได้ แทบทุกชนิดเลยนะคะ
ค่ะ
ต้อกระจกและ น้ำวุ้นตาเสื่อม ตัว interleukin ตัวที่หกจะเป็นตัวสำคัญ
อ๋อ
นะคะที่ที่ก่อให้เกิดพวกนี้เพราะฉะนั้นจะเห็นว่าทั้งแคปซูลและรวมทั้งน้ำมังคุดด้วยก็สามารถดูแลอาการต่างๆได้หมด
อืมค่ะก็คือนอกเหนือจากวุ้นตาเสื่อม
ครับ
จอประสาทตาเสื่อมแล้ว ก็คือ
ก็
ต้อ
ต้อกระจก
กระจก
ต้อหิน
ต้อหิน
ต้อหินอ๋อ
ม่านตาอักเสบ
ม่านตาอักเสบใช่
ตาแห้ง
อืม
อืม
อ๋อ หลายๆอาการได้หมด
ครับ
ค่ะได้หมดค่ะ
เลยใช่ไหมคะอาจารย์ อ๋อ ค่ะ โห วันนี้คุณผู้ชมที่ชมอยู่ทางบ้านแล้วเริ่มมีปัญหาเรื่องของดวงตาแล้วเนี่ย ก็สามารถที่จะ เอ่อ โทรเข้ามาสอบถามได้นะคะ อยากให้อาจารย์ฝากนิดนึงค่ะ สำหรับผู้ที่ชมอยู่ อยากจะให้ดูแลปัญหาเรื่องของดวงตายังไงบ้างคะ
ครับ ก่อนที่อาจารย์จะไปสรุปนะครับ
ค่ะ
หลักการในการดูแล ความเสื่อมของสายตาของเรา ในคณะนักวิจัยก็เพียงแต่ไปปรับ ภูมิคุ้มกันในร่างกายนะฮะเวลาที่เรามีปัญหา ให้กลับสู่สภาพภูมิสมดุลคือมีภูมิคุ้มกันที่สมดุล
อืม
แล้วเมื่อเรามีภูมิคุ้มกันที่สมดุลแล้วร่างกายของเราเนี่ยจะดูแลอาการทั้งหลายแหล่ที่ผิดปกติเนี่ยให้กลับสู่สภาพปกติได้หมดเลยนะครับ
อืมค่ะ
ซึ่งเป็นวิธีการธรรมชาติที่ง่ายมาก
อืม
แล้วเราก็ทำได้อย่างนี้โดยที่ปลอดภัยได้ผลข้างเคียงเพราะว่าเราสกัดสารที่นำมาใส่เข้าไปในแคปซูลหรือใส่เข้าไปในน้ำก็ดี จากมังคุดงาดำถั่วเหลืองฝรั่งบัวบก ซึ่งปลอดภัยไร้ผลข้างเคียงมาทั้งนั้น
ค่ะ
ค่ะ เอ่อ คือดวงตาเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญเนาะ
ค่ะ
ถ้าสูญเสียดวงตาก็เราก็จะใช้ชีวิตลำบากกว่าคนอื่นหน่อย เพราะฉะนั้นเราก็ต้องพยายามถนอมดูแลดวงตา อย่าใช้ดวงตาให้มันมากเกินไปนะคะ อ่า อย่างเช่นถ้าเราออกไปที่แสงแดดจ้า ก็ควรจะใส่แว่นกันแดดที่สามารถป้องกันรังสี ยู วี นะคะ นอกจากนั้นการใช้คอมพิวเตอร์หรือมือถือเนี่ย ถ้าเราจะถนอมดวงตาก็ควรจะพักสายตานะคะ ไม่ควรใช้เกินชั่วโมงนะคะ พอครบชั่วโมงแล้วเราอาจจะพักสายตาสัก สิบ นาที สิบห้า นาที พอมองไปที่พื้นที่สีเขียว อันนี้ก็จะช่วยถนอมดวงตาได้นะคะ
ผมขอถือโอกาสนี้ แจ้งให้เรียนให้ท่านผู้ชมทราบว่า คณะนักวิจัยของเรา เป็นคณะนักวิจัย แรกของโลก ที่พบว่า น้ำมังคุดที่เราผลิตขึ้นมา สามารถสร้าง interleukin สิบแปด ขึ้นมาได้ แล้วนวัตกรรมนี้เป็นนวัตกรรมที่ยิ่งใหญ่นะครับปัจจุบันนี้สิ่งที่เราพบก็คือว่า เมื่อดื่มน้ำมังคุดเจ็ดวันสิบวัน มันไปสร้างคอลลาเจนนะอาจารย์นะผิวสวยหน้าใสนะครับแล้วก็เมื่อเราใช้ถนอมดวงตาได้ทานต่อเนื่องไปดวงตาก็จะดีขึ้นดีขึ้นใครมีปัญหามันก็ไม่เป็นปัญหาตาจอประสาทเสื่อมมันก็จะไม่เกิดนะฮะถ้าเราใช้ของเราไปเรื่อยๆครับ
ค่ะ อืม ค่ะแหมวันนี้ก็ได้รับความรู้มากเลยนะคะสำหรับผู้ที่มีปัญหาเรื่องของดวงตาเสื่อมนะคะหรือว่าท่านไหนที่ดูอยู่แล้วก็อยากจะดูแลสุขภาพของดวงตานะคะเพราะว่าเป็นอวัยวะที่สำคัญมากๆเลยนะคะก็สามารถที่จะโทรเข้ามาปรึกษาได้นะคะหรือว่าอยากจะเข้ามาปรึกษานะคะก็สามารถปรึกษาผู้เชี่ยวชาญนะคะทั้งปัญหาเรื่องของข้อเข่าเบาหวานซีสต์มะเร็งนะคะโดยผู้เชี่ยวชาญได้นะคะที่ห้อง บิม Health Center นะคะของบริษัท แอปโก้ อาคาร เอ เอ ชั้น สามสิบ ถนนรัชดาภิเษกนะคะทุกวันจันทร์แล้วก็วันพุธเวลาบ่ายสองโมงถึงบ่ายสี่โมงเย็นนะคะหรือว่าในวันเสาร์อาทิตย์นะคะก็สามารถปรึกษาแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านกระดูกแล้วก็ข้อนะคะในวันเสาร์อาทิตย์เวลาบ่ายสองถึงสี่โมงเย็นได้เช่นกันนะคะที่ห้อง บิม Health Center อาคารศูนย์การค้า เอสพลานาด ชั้น สาม นะคะถนนรัชดาภิเษกนะคะหรือว่าจะเข้าไปในเว็บไซต์ของบริษัทก็ได้นะคะที่ ดับเบิลยู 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 ดอท บิมร้อย ดอท คอม นะคะ วันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณนะคะ ท่านศาสตราจารย์ดรพิเชษฐ์วิริยะจิตรานะคะ และรองศาสตราจารย์ดรเภสัชกรหญิงอำไพปั้นทองเป็นอย่างสูงนะคะ ที่ให้เกียรติมาให้ความรู้ดีๆกับเราในวันนี้นะคะ ขอบพระคุณค่ะ ขอเรียนเชิญคุณผู้ชมนะคะ ไปร่วมงานประชุมวิชาการวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งประเทศไทยนะคะ ครั้งที่ สี่สิบสอง ค่ะ ศาสตร์แห่งแผ่นดินสู่นวัตกรรมเพื่ออนาคตที่ยั่งยืนนะคะ จะได้พบกับคณะนักวิจัย Operation บิม เสวนาวิชาการเรื่องจากห้องปฏิบัติการสู่ตลาดโลก จากงานวิจัยมังคุดสู่ภูมิสมดุลเพื่อสุขภาพนะคะ ในวันศุกร์ที่ สอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นี้นะคะ เวลา สิบนาฬิกาถึง สิบสองนาฬิกานะคะ ณ Centara Grand Central Plaza ลาดพร้าวนะคะ กรุงเทพค่ะ สามารถที่จะโทรมาสอบถาม เอ่อ หรือว่าสำรองที่นั่งได้นะคะ ที่หมายเลขสายด่วน หนึ่งหนึ่งห้าสี่ นะคะ หรือว่าโทร ศูนย์สอง หกสี่หก สี่แปดหนึ่งสอง ถึง หนึ่งสี่ นะคะ ค่ะ แล้ววันนี้นะคะ ปลาก็ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วนะคะ แล้วกลับมาพบกับรายการภูมิสมดุลได้นะคะ ทางช่อง ห้า แห่งนี้นะคะ ทุกวันจันทร์ วันพุธ และวันพฤหัสค่ะ วันนี้ก็ต้องขอลาไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ